ทำยังไงให้รักตัวเองได้ ใครๆก็บอกว่ารักตัวเองสิ รักตัวเองสิ ต้องเริ่มจากการรักตัวเองก่อน คำนี้พูดง่ายมากเลยค่ะ แต่ใครหลายๆคนก็รู้สึกมันยากเหลือเกิน แล้วเราจะทำยังไงให้เรารักตัวเองได้ การที่เราจะรักตัวเองได้ค่ะ เราจะต้องรู้จักคุณค่าของตัวเองก่อนค่ะ เราต้องเห็นคุณค่าของตัวเองให้ได้ก่อน ข้อที่สอง เราต้องเห็นคุณค่าในสิ่งที่เรามีก่อนค่ะ ข้อที่สาม เราต้องเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราทำ และข้อสุดท้าย เราจะต้องรู้จักคำว่าพอค่ะ การที่เราจะรักตัวเองได้ค่ะ เราจะต้องเห็นคุณค่าในตัวเองให้ได้ก่อน นี่แหละค่ะ คือจุดสำคัญที่เราจะต้องรู้จัก วันนี้คุณเห็นคุณค่าของตัวเองแล้วหรือยังคะ การเห็นคุณค่าของตัวเอง ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเห็นแก่ตัวนะคะ เราเห็นคุณค่าของตัวเอง คือเราเห็นคุณค่าในสิ่งที่เรามี เห็นคุณค่าในสิ่งที่เราเป็น เพียงแค่เรามองเห็นสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเรา เพียงแค่เราเห็นคุณค่าสิ่งที่เรามีอยู่ในปัจจุบัน ประโยชน์ที่เราได้ทำเพื่อส่วนรวม ประโยชน์ที่เราได้ทำเพื่อตัวเอง ประโยชน์ที่เราได้ให้กับคนในครอบครัว นี่แหละค่ะ คือการเห็นคุณค่าในตัวเอง และนี่จะเป็นพลังที่จะทำให้คุณรักตัวเอง เพราะถ้าหากว่าคุณเห็นคุณค่าในตัวเองได้ คุณก็จะรู้สึกภูมิใจในตัวเองใช่ไหมคะ และเมื่อนั้นล่ะค่ะ คุณจะรู้สึกว่า โห ฉันภูมิใจในตัวเองจังเลย ความรู้สึกรักในตัวเองมันก็จะเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ต้องสร้างจากที่ไหนค่ะ ถ้าหากว่าเรารักตัวเองได้ เรารักตัวเองเป็น ชีวิตของคุณก็จะง่ายขึ้น หากใครมีวิธีที่อยากจะแบ่งปันวิธีรักตัวเอง สามารถคอมเมนต์ข้างล่างคลิปได้เลยนะคะ ถ้าหากว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ กดถูกใจให้สักหน่อย กดแชร์ให้สักนิด เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะ เพราะชีวิตของคุณสามารถเลือกได้ด้วยตัวของตัวเอง ชีวิตของคุณ คุณสามารถพัฒนาได้จากภายในสู่ภายนอกค่ะ และที่นี่คือเปิดแผนที่ชีวิตลิขิตเอง บาย ณัฏฐ์หมอใจ